สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับบ่าวศักดิ์ Channel อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ฝนก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ ดูท่าทางแล้วอาจจะตกอีกแล้วนะครับวันนี้เพื่อนๆก็คอยระมัดระวังนะครับสำหรับคนที่อยู่ ทางที่ว่าน้ำเคยท่วมหรือว่าฝนเคยตกหนักๆให้เฝ้าระวังไว้เห็นทางพยากรณ์ เขาบอกว่า วันสองวันนี้จะมีฝนอีกแล้วนะครับผม เอาละสำหรับบ้านที่ว่าฝนตกหลังจากหมดน้ำหมดท่าน้ำท่วม หนูชอบเข้ามาในบ้านนะครับผม สำหรับวิธีการไล่หนูหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันมีกันหลายวิธีนะครับผม วันนี้บ่าวศักดิ์จะพามาไล่หนูให้พ้นบ้านด้วยยาสีฟันนะครับผม จะทำกันแบบไหนยังไงก็ลองมาดูกันนะครับผมเป็นเคล็ดลับง่ายๆ ที่จะไล่หนูให้พ้นจากบ้านของเรานะครับผม เรามีวัสดุนะครับผมที่จะทำนะครับ อย่างแรกก็มียาสีฟัน มีน้ำตาลทรายนะครับผม มีมะเขือเทศ แล้วก็มีขนมปังนะครับผม ขนมปังนี่ยี่ห้ออะไรก็ได้แบบไหนก็ได้แต่ให้เป็นขนมปังนะครับผม มาดูวิธีการทำกันนะครับ เอาละครับมาขั้นตอนแรกเลยเรานำขนมปัง มาใส่ครกแล้วก็ตำให้ละเอียดนะครับผม ตำไปเลยครับผม ขนมปังในยี่ห้ออะไรก็ได้ครับเพื่อนๆ ตำให้ละเอียดเลย โอเค หลังจากละเอียดแล้ว เราก็มาเทใส่ถ้วยนะครับผม เทใส่ถ้วยนะครับผม หลังจากนั้น นะครับ เราก็นำน้ำตาลทราย ที่เตรียมไว้นะครับผม มาใส่รวมกับขนมปัง นะครับ แล้วก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับเพื่อนๆ คลุกเคล้าให้ทั่วเลย ขนมปังกับน้ำตาลทราย หลังจากคลุกเคล้าเข้ากันแล้วนะครับผม จากนั้นเราก็ใส่ยาสีฟันเลยนะครับผม ยาสีฟันในยี่ห้ออะไรก็ได้ ใส่กะเอาพอประมาณนะครับผม บีบใส่ไป ครับผม โอเคประมาณนี้นะครับผม บ่าวศักดิ์ขออนุญาตใช้มือ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผม โอเคครับผม คลุกเคล้าให้เข้ากัน นะครับผม น้ำตาลทรายยาสีฟัน ยาสีฟันเนี่ยกลิ่นมันแรงครับผม หนูก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับผม คลุกเคล้าให้เข้ากัน ครับผม หลังจากคลุกเคล้ากันแล้วนะครับผม เรียบร้อยแล้ว เราก็มาผ่ามะเขือเทศ มะเขือเทศนี่จำเป็นเลยครับ ที่จะต้องใช้นะครับผม ผ่าซีกมาเลยครับผม สองลูกนะครับ สองลูกนี้ก็เป็น4ซีกนะครับผม เรียบร้อย หลังจากนั้น เราก็เอายาสีฟันขนมปังแล้วก็น้ำตาลทราย ที่ทำไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยมาโปะหน้าเลยนะครับผม มาโปะหน้ามะเขือเทศเลย โปะหน้าแล้วก็วางไว้นะครับผมเดี๋ยวเตรียมมาไปวางไว้ตรงจุดที่หนูชอบมาลง มันจะหนืดหน่อยนะครับผมว่ายาสีฟันผสมอยู่นะครับผม กลิ่นของยาสีฟันเนี่ย มันหอมจริงอะแต่ว่าหนูมันจะไม่ชอบนะครับเพื่อนๆ ลองดูนะครับผมแต่ละสูตร แต่ละวิธีที่ทุกคนทำกันก็คือ มีข้อมูลที่เอามาทำให้เพื่อนๆได้ดูกัน แล้วก็ใช้งานได้ผลจริงๆ คือหนูหนีจริงๆเลยครับผม ก่อนที่จะเอามาทำก็ได้ศึกษาได้ดูกันนะครับผม วิธีการทำอะไรต่างๆเคล็ดลับต่างๆนะครับผม เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ4ชิ้นนะครับผม แล้วเดี๋ยวผมจะเอาไปวางตามจุดต่างๆที่ว่าหนูชอบลงนะครับผม เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้ สักก็จัดวาง บนกล่องโฟมเพื่อเอาไปวางไว้ตรงจุดที่หนูชอบลงนะครับผม นี่ครับ จุดแรกเลย ในบ้านนะครับผมหนูชอบลงมากเลย จะไปวางไว้แถวซอกตู้เสื้อผ้า นะครับผม นี่คือจุดแรกเลยนะครับผม วางไว้เลยนะครับผมเนี่ย หนูชอบมานะครับผม แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับผม หลังตู้วางของ นะครับผม นี่ในซอกนี้เลย ขี้หนูเต็มเลยครับผมเนี่ย นะครับผม แล้วก็ที่เหลือเดี๋ยวบ่าวศักดิ์จะไปวางแถวแถว ตู้กับข้าวนะครับผม แถวตู้กับข้าว เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม วิธีการไล่หนูโดยใช้ยาสีฟันผสมกับขนมปัง นะครับผม เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะทำ ก็ไม่ได้ยากนะครับผมดูตามคลิปที่บ่าวศักดิ์ทำขั้นตอนต่างๆวิธีการต่างๆ นะครับผม ก็ไม่ยาก นะครับผมวัสดุเราหาได้ภายในบ้านของเรา นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากทำก็ลองทำนะครับผม คือเห็นผล 100% เลยหนูจะไม่ค่อยเข้าใกล้เข้ามา คือมันเป็นการวิธีไล่นะครับเพื่อนๆเราไม่ได้ถึงกับว่าฆ่าให้มันตายนะครับผม ถ้าฆ่าตายมันต้องใช้ยาหลายๆอย่างอีกแบบหนึ่งนะครับผมแต่นี่คือเราไล่ ไม่ให้มันเข้ามาอยู่ในบ้านของเรานะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้กับบ่าวศักดิ์นะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่ให้กับพลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมบ่าวศักดิ์ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ